สวัสดีค่ะ Bugaboo Family ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน Color Your Future นะคะ กับ Bugaboo Thailand ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ Bugaboo หน่อยค่ะ
ก็สะดวกครับพกพาง่าย
ทำไมถึงเลือก Butterfly คือมันเบามากแล้ว สวัสดีค่ะ Bugaboo Family นะคะ หากตอนนี้ท่านไหนพร้อมแล้วนะคะ ขอเชิญบริเวณด้านหน้างานได้เลยนะคะ งานของเรากำลังจะเริ่มขึ้นแล้วค่ะ ไม่มีใครเห็นก็ได้นะคะ ตัวนี้นะคะเราปึ๊บซิปหลุดเลยอ่ะอย่างสั้นนะคะ ก็คือว่าแรกเลยนะคะ คือ comfortable and easy to carry easy to carry ยังไงนี่เลยนะคะ ถือเป็นกระเป๋านักเรียนได้เลยแบบนี้นะคะ เห็นใหญ่แบบนี้แต่ว่าไม่หนักนะคะ สบายมากเบาสบายมากหมุนตัวหนึ่งทีค่ะ ลุกนั่งหนึ่งทีค่ะ สามารถนะคะบอกแล้วว่าอันนี้คือสบายมากๆเลย แล้วก็ตัว strap shoulder ของเขาก็คือว่าบุผ้านิ่มมาด้วยนะคะ ให้ไหล่ของคุณพ่อนะคะ ซึ่งดูทรงแล้วคุณพ่อต้องเป็นความหวังไว้ที่พ่อนะคะแม่ทำเองก็ได้ เดี๋ยวเรานะคะจะให้ทุกท่านนะคะ ออกมากับรถเข็น Bugaboo แบบนี้นะคะ แล้วทำการพับเก็บปั๊บใส่กระเป๋าใครรูดซิปปึ๊บปั๊บสองข้างสะพายขึ้นมาบนไหล่คุณคือผู้ชนะค่ะ ใครที่รู้ตัวว่าว่องไวนะคะ ว่องไวออกมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ เริ่มไป Bugaboo กิจกรรมต่อไปของเราก็คือกิจกรรม paint ร่มนะคะ ที่ทุกคนรอคอยนะคะ กับ Parasol Painting ในธีม Color Your Future ค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องอะไรคะ น้องเรียน
Paint เป็นชื่อน้องจอนแล้วเป็นแบบตัว JOHN แล้วก็เลือกสีน่ารักไหม
Color your future with Bugaboo.
และก็สำหรับงานในวันนี้นะคะ พี่มองว่า ทางแบรนด์จัดงานมาได้ค่อนข้างดีมาก เป็นการเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกด้วยกันผ่านแบบการพัฒนาการของลูก ซึ่งเราเห็นได้ชัดเลยว่าลูกของเราอะค่ะมีความ enjoy กับการ paint พวกนี้มาก เรื่องนึงนะคะที่พี่รู้สึกว่าพี่ค่อนข้างชอบแบบแบรนด์นี้มาก คือเนื่องจากว่ากระเป๋าใบเนี้ยกระเป๋า Butterfly ใบเนี้ยค่ะที่วันนี้ได้มาร่วมงานในวันนี้นะคะ ค่อนข้างตอบโจทย์พี่มากพอพี่เดินทางไปแบบหลาย ๆ ที่ไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดหรือว่าในต่างประเทศนะคะ เราค่อนข้างมีแบบจุดหนึ่งอะที่เรารู้สึกว่ามันน่าจะมีกระเป๋าอะไรสักอย่างที่ใส่รถเข็นของเราอะค่ะ รถเข็นของเราเนี่ยเนื่องจากว่าในมุมมองพี่พี่อยากจะให้มันค่อนข้าง hygiene หน่อยมีแบบ สุขลักษณะที่ดีกับลูกของเราอะนะคะ พอเราจะต้องแบบไปหาถุงหรือหาอะไรมาใส่ พี่ก็มองว่ามันไม่ค่อยเหมาะสมไหม ดังนั้นแล้วเนี่ยพอเราได้เจอกระเป๋าตัวนี้ค่ะ พี่เลยรู้สึกว่าค่อนข้างตอบโจทย์พี่มากเลยทีเดียวค่ะต้องขอบคุณทาง Little Store มากๆนะคะ ที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้กับครอบครัวในทุกๆครอบครัวค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
Bugaboo Family. Yeah!